นี่คืออังกาบหนู ที่ฮือฮากันในโลกโซเชียลเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา ตัวผมเองไปเห็นในทีวี ผมก็เลยได้ นำมาปลูกเพื่อจะเอามาต้มกิน เราไม่ได้เป็นอะไร แต่เราก็จะต้มเพื่อรักษา ความสมดุลของร่างกาย เขาบอกว่า กันและแก้มะเร็งต่อต้าน อนุมูลอิสระ ก็เลยเป็นที่มานะครับ ผมมีหลายต้นผมถอนออกมาเลยครับ ถอนมาเพื่อจะไปต้มใส่กาน้ำร้อน กลิ่นของเขาหอม หวน หอมนวลๆครับ หอมนวลๆแต่เขาจะมีหนามฮะ นี่จะมีหนามอันแหลมคม โอ้โหนะฮะ นี่คืออังกาบหนูที่ฮือฮากันในโลกโซเชียล เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา เราไม่ต้องต้มน้ำธรรมดา ในการน้ำร้อนที่เราชงกาแฟ เราก็จะต้ม สมุนไพรไทยนี่แหละ เข้าไปในตรงนั้นด้วย เพื่อรักษาความสมดุลและปรับความสมดุลในธาตุสี่ของเรา ถ้าปล่อยให้เขาโต สูง หลายเม็ดนะครับ หลายเม็ด